ผมเล่นกอล์ฟมา เจ็ด ปีแฮนดิแคปสิบสาม ละ แต่ว่ายังมีปัญหาในเรื่องของการ backswing อยู่เลย ผมไม่มั่นใจนะครับว่า plane หรือว่าการหมุนไหล่หรือว่าแนวของเหล็ก ที่ถูกต้องในการ backswing เนี่ย มันเป็นยังไง
คุณเกียรติศักดิ์ถามมาเกี่ยวกับระนาบสวิง
ครับ
นะครับคุณเกียรติศักดิ์เล่นกอล์ฟมาจนลดคะแนนลงมาเนี่ยถือแฮนดิแคปสิบสามแล้วตอนนี้
โอเค
แต่ยังอยากได้จุดสังเกต
อือหือ
ว่าระนาบไหล่
ครับ
แล้วก็ระนาบไม้
อืม
มันควรจะเป็นยังไง
โอเค
นะเกมไม่ได้ถามลึกถึงขนาดว่าความสัมพันธ์มันจะต้องมียังไงซึ่งกันและกันแต่อย่างน้อยในแง่ของข้อมูล
อ่า โอเค โอเค
ระนาบคืออะไรระนาบไหล่เป็นยังไงระนาบไม้ไปควรจะเป็นยังไงจุดสังเกตจะได้พัฒนาวงสวิงต่อ
งั้นเราแยก
อ่ะ
เอาคุยเรื่องของระนาบไหล่ก่อน
โอเค
เพราะผมคิดว่ามันน่าจะสำคัญกว่า
โอเค
นะครับ เอาระนาบก่อน และการหมุนคือระนาบมันเกี่ยวกับการไหลว่าไหลเราจะหมุนรอบแกนมากน้อยขนาดไหนนะครับ หมายความว่าสมมตินี่คือแกนกระดูกสันหลัง คุณจะเซตยังไงก็แล้วแต่ คือการหมุนที่ถูกมันก็คือหมุนได้ฉากครับ ไม่มีอะไรนะครับ เพราะถ้าเกิดมันไม่ได้ฉากกันแล้วมันหมุนเนี่ย มันก็คือระนาบมันผิด
อือฮึ
นะครับ ระนาบมันผิด นั้นสุดท้ายคือฉากนะครับ แล้วก็หมุนให้ได้ฉากกับตัวนี้
ดังนั้นเมื่อแกนไม่ได้ตรงอย่างนี้แกนเอียง
อ่า งั้นเราก็ต้องรู้ว่าแกนมันคือยังไงใช่
แกนไหล่ก็ต้องเอียงตาม ถูกไหมยังไงก็ต้องเก้าสิบองศาอยู่ดี
ใช่ก็ต้องได้ฉากเหมือนกัน งั้นผมฝากคุณไว้อันหนึ่ง จะฝึกตีทีละสองไม้ก็ไม่ไหว
ถ้าได้นี่ออกโชว์ได้เลยอะ
ออกโชว์เลยไปโปเ
trick shot artist
ขาเรียกเขาเรียกโชว์โชว์โชว์โปร
เขาทำได้นะที่เขาบอกปังปัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ touring pro นะ showing pro
<laughs>
นะครับ เพราะนั้นหมายความว่าสุดท้ายไหล่ก็คือหมุนให้ได้แกนกระดูกสันหลังที่เราเซตไว้ตั้งแต่เริ่มนั่นเองนะครับ
อืม
ก็คือพูดง่ายว่าถ้าคุณขึ้นปั๊บไหล่คุณยังสามารถจะหมุนได้ฉากกับแกนกระดูกสันหลังแล้ว อันนั้นก็คือการหมุนระนาบของไหล่ที่ถูกต้อง
โอเคไหนลองลองผิดผิดอันนึงดิสมมติว่าไหล่ซ้ายต่ำเกินไปไม่ได้ฉากแล้วคราวนี้
นะครับ นะ อ่า โอเค ก็อารมณ์อย่างเงี้ย
อ่านี่นี่นี่ไหล่จะทิ่มทิ่มลงมามากไปหน่อย
จะทิ่มๆลงไปนะครับ หรือบางทีแบบ
เงยเงยขึ้นมา
เงยๆขึ้นมา
เออ
นะเพราะนั้นเนี่ยแกน
เฮ้ยดูดีนะออกแล้วผมวงนี้ได้ไหม
โอ้โหต่อเท่าไหร่
ฮะเฮ้ยถ้าวงนี้เหรอ
ฮะ อ่า
วงนี้ต่อได้เยอะ
อ่าฮ่าคุณไม่รู้อะไร
<laughs>
ไอ้ไอ้
ชดเชยเก่งไม่ได้ไม่ได้หรอกไม่ได้
ตอนนี้ไอ้เรื่องผิดผิดถนัด
มาเขาเลือกต่อ
อ่าเพราะนั้นเพราะนั้นหลักๆก็คือว่าไหล่กับกระแดนกระดูกสันหลังที่เราเซตไว้
อือฮึ
หมุนขึ้นไปให้ได้ฉากกัน ถ้าคุณได้ฉากกันแล้ว อันนั้นคือระนาบไหล่ที่ถูกต้องอยู่แล้ว
โอเค
นะครับ ซึ่งน่าจะง่าย
มาต่อที่ระนาบ
สังเกตได้ง่าย
ไม้บ้าง
นี่มาถึงระนาบไม้บ้าง ระนาบไม้เนี่ยหน้าตานะต้องเข้าใจกันว่าคำว่าระนาบไม้ทีนี้นะก็คือว่าเหมือนกับเราจดแล้วเนี่ยมันก็จะมีแผ่นกระดานเนี่ยที่มันเอียงทำมุมเดียวกับไม้ล่าแล้วปื๊ดนั่นคือระนาบ คือพูดง่ายว่าเราสามารถจะสวิงอยู่บนระนาบที่ถูกต้องได้หรือไม่ อันนั้นคือระนาบของไม้
เวลาไม่ถูกระนาบ
อือฮึ
ขึ้นกับลงคนละระนาบกันในโชว์หน่อยดิ
โอ้โห คนละระนาบเลยเหรอ
คือ
นะเอางี้เลยไหม
สมมุติ อ่าอันนี้คนละระนาบ
อืม ไม่เหมือนกับระนาบที่จด
โอเค
หรือบางคนก็วุบ เฮ้ยเริ่มติดละ ซึ่งทำได้คล่องแคล่วขึ้น
เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จำ
ไม่ต้อง ไม่ต้องฝืน
<laughs>
นะครับอ่ะอันนี้กลับมาดูที่ถูกผมให้เป็นอย่างนี้ดีกว่าว่า checkpoint คืออะไร
ครับ
นะครับเพราะเราในแง่ของ concept แน่นอนครับทุกคนเข้าใจว่ามันคือแผ่นกระดานแผ่นหนึ่งที่เอียงทำมุมเดียวกับไม้ของเราแล้วเราก็คือ backswing ให้ไม้เหมือนกับติดอยู่บนระนาบนั้นตลอดเวลา นะครับ นี่จุดเช็คนะครับจุดเช็คว่าเรายังสวิงอยู่บนระนาบที่ถูกต้องคืออะไรนะครับผมจะมีไม้ไว้สองอันไว้คอยเช็คนะครับกับตัวเองหรือให้ลูกศิษย์เช็ค ก็คือหนึ่งเส้นแรกก็คือเส้นตรงที่ลากจากเป้ามาที่ลูก อันนี้ก็คือ target line นะครับอันที่สองก็คือ foot line ของเราหรือ alignment line ของเราว่ามันจะต้องขนานไปกับ target line อันนั้น นะครับ นี่ check point จุดที่หนึ่ง นะครับ check point จุดที่หนึ่ง นะครับก็คือตอนที่เรา back swing ขึ้นมาจนกระทั่งไม้ขนานพื้น นะครับถ้าเรารักษาระนาบที่ถูกต้องได้ไม้นี้จะอยู่นะครับตอนขนานพื้นจะอยู่เหนือเส้น foot line เรา พอดี
ในมุมมองของคนเล่น
ในมุมมองของเล่นในมุมมองของถ้าเรามีกล้องเครื่องถ่ายนะจะเห็นภาพ กรณีที่ไม่ถูกยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้ อันนี้คือระนาบชันเกินไป
ไม้ ไม้ขนานพื้นแล้ว
ใช่
แต่ว่าระนาบเนี่ยชันไปออกมาข้างนอก
ออกไปปุ๊บไปนี่ละนะครับหรือบางคน
ไม้ขนานพื้นเหมือนกันแต่ลากเข้าใน
อ่า ลากเข้าในอ่ามันคือระนาบไม่ถูกต้องนะครับถ้าระนาบถูกต้องปุ๊บนะครับก็จะอยู่เหนือเส้น foot line พอดีพอดี
checkpoint ที่หนึ่ง
checkpoint ที่หนึ่งนะครับ checkpoint ที่สองนะครับปั๊บตอนที่แขนซ้ายขนานพื้น นะครับโดยประมาณก็คือลากเส้นจากไหล่ขวาของเรา ชี้ลงไปที่แนวลูก หรือเส้น target line นี้ นะครับจะเป็นไม้นี้ก็จะ อยู่บนเส้นเส้นนั้นพอดี
ถ้าผิด
ถ้าผิดยกตัวอย่างเช่น
นี่ชี้มานี่เลยนี่ที่มานี่เลยนี่
จิ้มไปนู่นเลย นะครับ
นะชี้ลงพื้นมากไป
อ่า
เราต้องการให้ชี้ลงมาบนเส้นนี้
เส้นนี้
หรือใกล้เคียงที่สุด
กลับ เพราะฉะนั้นปั๊บ หนึ่ง สอง
อือฮึ
นะครับ แบบฝึกหัดอยู่บ้านสองเส้นวางนะครับ จับไม้ประมาณกึ่งกลางนะครับของไม้กอล์ฟที่เราใช้ นะครับตอนแรกหาจุดก่อนนะครับว่าถ้าจับเต็มนั่นคือเส้นที่ถูกนะครับเสร็จแล้วเราจับครึ่งหนึ่งความรู้สึกก็คือเหมือนไม้นี้ชี้ไปที่เส้น target line พอดี นะครับ ปึ๊บ หาก่อนเพราะนี้เราจะมองได้ง่ายกว่า ยิ่งตำแหน่งนี้จะเห็นเลยว่า ชี้ไปที่ตรงไหน เราจะเห็นได้ง่ายกว่านั่นก็คือฝึกความรู้สึกจากตรงนี้ปึ๊บ ปึ๊บอันนั้นคือระนาบไม้ที่ถูกต้องนะครับถ้าคุณเซตตรงนี้ได้ก็คือไม่มีอะไรครับ หมุนไหล่ให้สุดก็น่าจะอยู่บนระนาบที่ถูกต้องได้เอง นะครับ แต่ขอแก้ข้างบนนิดเดียวความทำความเข้าใจกัน บางคนบอกพอปุ๊บขนานโอ้โหตรงนี้ได้งั้นตอนสุด backswing ไม้ต้องขนานไปกับเส้น target line อะไรตอนทำนองนั้นไหม ไม่จำเป็น นะครับ เหตุผลคืออะไรมันอยู่ที่เราหมุนได้มากน้อยขนาดไหน นะครับกรณีที่เราหมุนนะครับได้เต็มที่จริงๆเนี่ยจนกระทั่งไม้ขนานพื้นได้แน่นอนครับมันจะขนานกับ target line แล้วก็ขนานไปกับตัว foot line แต่บางคนหมุนได้ไม่เท่านั้น
อือ
เราจะเห็นโปรบางคนก็ไม่ได้ขึ้นไม้ขนานพื้นอะไรนะเพราะฉะนั้นจังหวะนั้นเนี่ยโดยประมาณมันควรจะชี้ไปทางด้าน
ชี้ไปข้างหลัง
ข้างหลัง
ความรู้สึกมันจะชี้ไปข้างหลัง
นะครับถ้ากรณีที่เราไม่สามไม่ได้ขึ้นไม้จนกระทั่งไม้ขนานนะครับเพราะบางคนพอถึงตรงนี้เฮ้ยต้องขนานด้วย ไปดัดซะข้างบนทั้งทั้งที่ตอนเริ่ม take away half swing เข้ามาถูกต้องเลย อันนั้นข้อควรระวังเท่านั้นเอง
มันจะขนานแค่จุดเมื่อขึ้นไปถึงจุดที่ไม้ขนานพื้นพอดีเท่านั้นก่อนหน้านั้นมันก็จะชี้ไปข้างหลัง
ใช่ เท่านั้น ใช่
ถ้าขึ้นได้มากกว่านั้นยืดหยุ่นมากกว่านั้นมันก็จะชี้ย้อนกลับมาข้างหน้า
ถูกอย่างเช่นบ้าบ้าว่าสั้นฟิลฟิลมักสัน
ซึ่งก็ไม่ผิด เออ
นะก็คือไปทางด้านซ้ายไปทางขวาของเป้าหมาย
ไม่งั้นแล้วกลายเป็นจุดสังเกตโอ๊ยทำไมไม้ผม cross มาข้างหน้าถ้าคุณหมุนได้เยอะไม้มันต้อง cross มาข้างหน้าอยู่แล้ว
ถูก
มันไม่ใช่ผิดปกติ
แต่นั่นคือรักษา connection ไว้ด้วยนะบางคนก็ไปของเขาเรื่อย
เงื่อนไขอื่นต้องโอเค
ต้องโอเค
นะครับแค่ว่าชี้ไปทางนี้หรือชี้ไปทางนู้นไม่ได้หมายความว่าผิด
นะครับ ถูก
ระนาบอาจจะยังถูกต้องอยู่
ครับ
นะครับขึ้นอยู่ความยืดหยุ่นของเราด้วย โชคดีนะครับลองไปฝึกดูเป็นกลไกที่นานๆทีควรจะเช็คทีเหมือนไปหาหมอฟันนะ
อ่าฮะ
นะเช็คก่อนที่จะผุ
ถูก
เท่านั้นแหละไม่ต้องเช็คทุกครั้งที่ไปซ้อมหรอกไม่จำเป็นถึงขนาดนั้นแต่นานๆทีเช็คทีจะได้ไม่ไม่เสียไปเยอะแล้วค่อยมารู้ตัว
อ่าฮะ อ่า ถูกไม่ถึงจะต้องอุดแค่ขูดขูดหินปูนพอ
ประมาณนั้นดูแลกันหน่อยโชคดีครับ
ครับ